เอ็มมี่ สตอรี่ สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่นะคะ วันนี้ก็จะมา แนะนำวิธีการซื้อ กลุ่มปิดเนาะ คอนเสิร์ตอิงฟ้าใช่ไหม เพราะว่ามีหลายคน คอมเมนต์มาในคลิปก่อนหน้านี้ว่ายังทำไม่เป็นเนาะ อันนี้คือเอาแบบละเอียดเลยนะ มีคนขอมาให้ ทำคลิปแบบละเอียดที่สุด โอเค อันนี้พอดีว่ามีพี่ที่เกาหลีนะคะ เขาให้สมัครเฟซแล้วก็พร้อมกับซื้อกลุ่มปิดให้เนาะ โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องมีอีเมล ในการสมัคร Facebook ใช่ไหม โอเค นี่นะคะ เราก็ เข้ามาดูตรงตั้งค่านะ หาคำว่าตั้งค่าของเครื่องเรานะ แล้วก็คำว่าบัญชี กดเลย คำว่าบัญชีแล้วเราเห็นไหมคะว่าเครื่องนี้มันจะไม่มี มันยังไม่มีอีเมล แต่ถ้าบางเครื่องมันจะมีอีเมลขึ้นมาใช่ไหม อันนี้เราก็จะกดเพิ่มนะ กดเลย นะคะเป็นการสมัครอีเมลเนาะ อันนี้ก็จะเริ่มการสมัครเลย กดสร้าง สำหรับตัวเอง พิมพ์ชื่อนะคะ ชื่อเราเนาะ จะเอาชื่ออะไร อันนี้ก็ ตั้งไปเองเลยนะ เพราะว่า มันหลายคนแล้วอ่ะ มัน คิดไม่ออก ไม่รู้จะได้ไหมชื่อนี้ วันเดือนปีเกิดนะคะ ใส่ไปเลย ตรงปีตรงนี้คือเป็นปีคริสตศักราชนะคะ ไม่ใช่พศนะ เพศ โอเค แล้วก็กด ถัดไป อันนี้นะคะ อีเมลตัวนี้เขาก็ อันเนี้ยเขาจะสร้างมาให้เราเอง ถ้าสมมติว่าเราอยากสร้างเองเราก็พิมพ์ตรงนี้นะคะ อันนี้คือเราจะเอาแบบนี้เลย โอเค ถัดไป อันนี้รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านให้มีภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่1ตัว แล้วก็มีตัวเล็ก 1 2 3 ตัวก็ได้แล้วแต่ แล้วก็มีตัวเลขประมาณ 7-8 ตัวนะคะ อันนี้ก็ใส่ไปเลย เดี๋ยวขอใส่ก่อนนะ โอเค พอเราใส่เสร็จแล้วนะ เราก็กดถัดไป เลื่อนนะคะ แล้วก็กดข้าม อันนี้นะคะ อีเมลของเรานะ จดบันทึกไว้ด้วยนะ จดใส่กระดาษ จะได้ไม่ลืม กดถัดไป ฉันยอมรับ อันนี้ก็เลื่อนนะคะ แล้วก็ฉันยอมรับ นี่เลย อีเมลของเราจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ ถ้าเป็นบางคนขั้นตอนแรกเลยเห็นไหมคะ ว่ามันจะมีอีเมลแบบนี้เลยเนาะ แต่อันนี้เราสมัครแล้วเขาขึ้นมาแบบนี้ โอเค แล้วเราจะใช้อีเมลตัวนี้นะคะ ในการสมัคร Facebook เนาะ อันนี้ไม่ได้จด เดี๋ยวขอถ่ายไว้ก่อน โอเค แล้วเราก็เข้า Facebook เดี๋ยวขอเปิดเน็ต Wi-Fi จะได้เร็วนะคะ กดอัปเดต Facebook นะคะ ให้เป็น Facebook ตัวใหม่ล่าสุดเนาะ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ ถ้าเราอยากดูอีเมลของเครื่องเราดูตรงนี้ได้นะคะ กดเข้าไป เห็นไหมคะอีเมล นี่เลย โอเค อันนี้เราก็รอ Facebook เขาอัปเดตให้เสร็จเรียบร้อย เห็นไหมคะคำว่าเปิด อันนี้คือใหม่ล่าสุดแล้ว กดเลย อันนี้คือสร้างนะคะ กดเลย กดถัดไป อนุญาต อนุญาต อันนี้นะคะ เราจะพิมพ์ชื่อ Facebook ของเราเลย ว่าเราจะใช้ Facebook ชื่ออะไรเนาะ พิมพ์เลยนะ ชื่อ Facebook แล้วเราก็ใส่ วันเดือนปีเกิดของเรานะคะ อันนี้ขออนุญาตใส่ไปเลยเนาะ เพราะว่า เราสมัครให้พี่เขาแค่ดู คอนเสิร์ตเฉยๆ โอเค กดถัดไปนะ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายใส่เพศไปเลย กดถัดไป อันนี้นะคะเขาจะบอกว่าเพิ่มเบอร์มือถือใช่ไหม เราไม่ได้สมัครผ่านเบอร์มือถือ เราจะเห็นข้างล่างว่าสมัครด้วยอีเมล กดเลย เห็นไหมคะ อีเมลที่เราถ่ายรูปไว้เมื่อกี้เนาะ ก็เป็นอีเมลตัวนี้เลย อันเดียวกัน โอเค ใช้อีเมลตัวนี้นะ ใช้ ตั้งรหัสผ่าน รหัสผ่านก็เหมือนเดิม ต้องมีภาษาอังกฤษตัวใหญ่ 1 ตัว แล้วก็ตัวเล็ก 1-2 ตัว หรือ แล้วก็มี ตัวเลขนะคะ 7-8 ตัว ใส่ไปเลย อันนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กดถัดไปเลยนะ เห็นไหมคะ เขาจะบอกว่าเริ่มใช้ Facebook ก็สมัครเลยนะ กดข้าม อัปโหลดผู้ติดตาม ผู้ติดต่อเนาะ อันนี้เรากดข้ามไปเลยนะคะ ก็กดตกลงเนาะ บันทึกรหัสผ่าน Facebook ไหมก็บันทึกไปเลยก็ได้ อนุญาต ขณะใช้แอป นี่นะ แบบรวดเร็ว อันนี้คือ Facebook ของเราที่เราสมัครไปเมื่อกี้เนาะ ทีนี้ เราก็เสิร์ชหาเลยนะคะคำว่า Miss Grand MISS นี่นะคะ Miss Grand กดเข้าไป กดติดตามไว้ก่อน กด นี่นะคะหน้าแรกของเขาใช่ไหม เราก็เลื่อน นี่นะคะเราจะเห็นเนาะ ว่าเราจะสมัครตัวนี้ใช่ไหม กดแชร์ กดไปที่หน้าเฟซเรานะคะ แชร์ไปแล้วกดหัวใจให้ด้วย ทีนี้เราเข้ามาดูตรงหน้า Facebook เรานะ นี่หน้า Facebook เราจะขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เรากดเข้าไป เน็ตช้าหรือเปล่า เดี๋ยวขอปิด Wi-Fi ใช้เน็ตมือถือนะ เห็นไหมคะ เขาจะให้เราซื้อบัตรเข้า ซื้อบัตรเข้างานเนาะ โอเค แล้วเราลองกดซื้อดูสิ399นี่เลย เขาจะมีให้เราจ่ายตามนี้ เดี๋ยวเราขอจ่ายผ่าน AIS เนาะ ระบบ AIS โอเค เพราะว่าซิมของเราอ่ะ มันเป็นซิมของ AIS นะคะ ถ้าของใครที่เป็นซิมของ TrueMove มันก็จะขึ้นคำว่า TrueMove เนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปเลยนะ เขาก็จะมีคำว่าเปิดใช้งาน อันนี้นะคะ รหัสไปรษณีย์ กดบันทึก รหัสไปรษณีย์ของเราที่เราอยู่นะ เห็นไหมคะ เขาจะบอกว่าเขาจะเก็บเงินผ่านเบอร์นี้ เบอร์นี้คือเบอร์ที่อยู่ในเครื่องนะคะ มันจะลิงก์กันเลยนะ แล้วเราต้องเติมเงินเข้าเบอร์ไหน เราก็ต้องเติมเงินเข้าเบอร์นี้ เราจะไปเติมเงินเข้าเบอร์อื่นไม่ได้นะ เพราะว่าเราจะหักผ่านเบอร์นี้ คือเบอร์ในเครื่อง ใช่ไหม ตอนนี้เราซื้อไม่ได้ เพราะว่าเงินในซิมของเรา มันไม่มี ขั้นตอนนี้ให้เราใช้เน็ตมือถือนะคะ จะได้ง่าย ใช้ Wi-Fi กลัวมันขึ้น Error โอเค เนี่ยเดี๋ยวให้ดู กดซื้อ กดซื้อ เห็นไหมคะ เบอร์เป็นเบอร์ที่ลงท้ายด้วย 9265 เดี๋ยวเรามาดูว่าในเครื่องจริงไหม 9265 เห็นไหมคะ เบอร์ในเครื่องคือ 9265 นะ โอเค งั้นเราต้องเติมเงินเข้าเบอร์นี้ ย้ำนะ เราต้องเติมเงินเข้าเบอร์นี้ ยืนยัน เดี๋ยวเรารอดูข้อความนะคะว่า มันจะมีข้อความเด้งเข้ามาเห็นไหม คุณได้เติมเงิน500 บาท โอเค เดี๋ยวเราเช็คดูซิว่าเงินเข้าจริงไหม นี่เงินเรามีแล้ว500 บาท โอเค นี่นะคะ ตัวเนี้ย เราก็ใส่รหัสผ่าน อันนี้คือรหัสผ่านอะไร รหัสผ่านอีเมล นะคะ รหัสผ่านอีเมลที่เราสมัครไปเมื่อกี้ รหัสผ่านอีเมลนะ ไม่ใช่รหัสผ่าน Facebook นะ รหัสผ่านอีเมลเห็นไหม อ่ะ ใส่ไปเลย รหัสผ่านอะไร อ่ะ พอเราใส่รหัสผ่านอีเมลเสร็จเรียบร้อย เรากดยืนยันเลย รอดูนะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าชำระเสร็จเรียบร้อย มีข้อความเข้าแล้ว ข้างบนหัว นี่เลย ขอบคุณที่ชำระ Facebook เดี๋ยวมาดูกัน หน้านี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูข้อความด้วยที่เขาหักเงินมันเป็นแบบไหน แล้วดูว่ายอดเงินของเราหายไปจริงไหม เห็นไหมคะ เหลือเวลาอีก5 ชั่วโมงเนาะ บางคนนะคะ พอเราสมัครเสร็จแล้วส่งให้กับคนที่อยู่ต่างประเทศที่ไม่ใช่ประเทศไทย เวลาเขาจะไม่ตรงกันใช่ไหม แล้วมันจะไม่ขึ้นหน้าแบบนี้ ไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวพอถึงที่เขาไลฟ์สด มันก็จะดูได้เหมือนเดิม โอเคนะคะ อันนี้คือจ่ายเงินเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวให้ดูข้อความ อ่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ ขอบคุณที่ชำระ 475 บาท อ่ะ เมื่อกี้เราเติมไป 500 เดี๋ยวเรามาเช็คดูยอดเงินว่าจริงไหม เมื่อกี้มี 500 เนาะ เห็นไหมคะ เหลืออยู่ 25 บาท โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ สมัครอีเมล สมัครอีเมลแล้ว จำรหัสผ่านอีเมลให้ดี เพราะว่าเราต้องเอามาใส่ตอนที่เราซื้อ 2 เวลาที่เราเติมเงินถามว่าเติมเข้าเบอร์ไหน ก็เติมเข้าเบอร์ที่อยู่ในเครื่องอะค่ะ เบอร์ที่เราเปิดใช้เน็ตอยู่ ถ้าใครที่มี Wi-Fi นะคะ ให้ปิด Wi-Fi ให้ใช้เน็ตมือถือเลย มันจะง่าย จะได้ไม่ยุ่งยากด้วย โอเคนะ แล้วก็ยอดเงินเราก็ต้องมี 500 เอ้ย ต้องมีให้พอ 479 บาท ก็คือเติม 500 ไปเลย เนี่ย ก็พร้อมที่จะดูได้ แล้วมีญาติพี่น้องที่อยู่เกาหลีเราก็เอารหัส Facebook กับ ไออีเมลส่งไปให้เขาเดี๋ยวเขาก็เข้าดูได้นะ โอเคอันนี้คือแบบละเอียดยิบเลย ละเอียดสุด คือยังไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะคะหรือว่าทำไม่ได้จริงๆเลยทัก Facebook มานะ เดี๋ยวจะได้ทำให้ ก็จะมีค่าขนมนิดหน่อย อันนี้ก็เหลือเวลาอีก5 ชั่วโมงนะคะก็ประมาณทุ่ม2 ทุ่มเดี๋ยวเขาก็ คอนเสิร์ตอิงฟ้าก็จะเริ่มแล้วนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ